ผมคือผู้เล่นเปิดเส้นทางย้ายมาที่นี่ และตอนนี้ผู้เล่นชื่อดังหลายคนก็กำลังตามมา กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอล มานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลย มีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไม่รอช้าเนอะไปเริ่มกันที่เรื่องแรกของเรากันเลย โรนัลโดยันไม่กลับยุโรปคุยลีกซาอุเหนือกว่าเมเจอร์ลีกคริสเตียโน โรนัลโดได้ออกมายืนยันแล้วว่าตัวเขาจะไม่กลับไปเล่นในลีกยุโรปหลังจบเกมอุ่นเครื่องอันนาเซลแพ้เชลตาบิโก้0-5 เกมกระชับมิตรที่ประเทศโปรตุเกสนะครับเชลตาบิโก้ทีมดังจากลาลิกาเจอกับอันนาเซอร์ทีมรองแชมป์จากลีกซาอุดีอาระเบียจบเกมเชลตาบิโก้ไล่ถล่มเอาชนะอัลนาเซอร์ไปแบบขาดลอยเลยนะครับด้วยสกอร์5-0 โดยที่โรนัลโดดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมได้ลุ้นโหม่งทำประตูถึง2ครั้งแต่ว่าบอลก็ไม่ตรงกรอบนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปพักในช่วงหมดครึ่งแรก และหลังจบเกมนะครับทางโรนัลโดก็ได้ถูกสื่อถามถึงเกี่ยวกับเรื่องอนาคตในการค้าแข้งของตัวเขาก่อนที่ตัวเขานะครับจะได้ยืนยันว่า ผมจะไม่กลับไปเล่นในลีกยุโรปอีกแล้วประตูกลับสู่ยุโรปของผมปิดลงเรียบร้อย 100% ตอนนี้ผมอายุ 38 และลีกยุโรปสูญเสียคุณภาพไปเยอะมีเพียงแค่พรีเมียร์ลีกเท่านั้นที่มีคุณภาพและทิ้งห่างทุกลีกไปไกล และทางเจ้าตัวนะครับก็ได้กล่าวเปรียบเทียบว่าลีกซาอุดิอาระเบียที่ตัวเองกำลังค้าแข่งกับเมเจอร์ลีกสหรัฐที่เมสซี่เพิ่งจะย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ว่าลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยเหนือกว่าเมเจอร์ลีกโดยที่เขาก็ได้กล่าวว่าผมคือผู้เล่นเปิดเส้นทางย้ายมาที่นี่และตอนนี้ผู้เล่นชื่อดังหลายคนก็กำลังตามมา และเราก็ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยนะครับตั๋วชมเมสซี่ประเดิมสนามอินเตอร์ไมอามี่แพงหลักล้านบาท เดอะซันสื่อดังของทางอังกฤษได้รายงานว่าตั๋วเข้าชมเกมนัดประเดิมสนามของเมสซี่กับอินเตอร์ไมอามี่ที่จะเปิดบ้านเจอกับครูซอาซุดในศึกลีกคัพรอบแรกในวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม ปี 2566 แฟนบอลบางคนยอมจ่ายค่าตั๋วที่สูงถึง 110,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,700,000 กว่าบาทต่อตั๋วเพียงหนึ่งใบเพื่อมาดูสตาร์คนดังชาวอาร์เจนตินหรือเมสซี่นั่นเอง สำหรับราคาตั๋วปกติของเกมนี้นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 487 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 16,700 บาท โดยจากการสำรวจของ CNN และของเว็บไซต์ขายตั๋ว พบว่าแฟนบอลอเมริกันระดับกลางยังรู้สึกว่าเป็นราคาที่สูงมาก แต่ด้วยกระแสของเมสซี่ทำให้แฟนบอลนั้นยอมจ่าย และมีแฟนบอลบางรายลงทุนเดินทางมาไกลกว่า 1,100 กิโลเมตร เพื่อเข้ามาชมนักเตะคนดังด้วย ส่วนเกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นัดแรกไมอามี่จะพบกับชาร์ลอตในวันที่ 20 สิงหาคม ค่าตั๋วเฉลี่ยอยู่ที่ 288 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าเดิมถึง 900%จากตอนก่อนที่เมสซี่จะย้ายเข้ามาร่วมทีม ซึ่งรวมแล้วราคาของตั๋วไมอามี่สูงกว่าเดิมถึง 700%เลยทีเดียว และมาถึงกันที่เรื่องสุดท้ายของเราแล้วนะครับ โรมาโน่อัปเดตดีลแมนยูกับโอนาน่ายังไม่ใช่วันนี้ ทางผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างโรมาโน่นะครับได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าอันเดโอนาน่านายด่านชาวแคเมรูนน่าจะเข้าตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันพุธหรือไม่ก็ในวันพฤหัสนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปิดดีลคว้าตัวโอนาน่าได้แล้วด้วยค่าตัวที่เชื่อกันว่าอยู่ที่ราวๆ 55 ล้านยูโรพร้อมเซ็นสัญญาระยะยาวถึง 5 ปีพ่วงออปชั่นในการขยายสัญญาอีก 1 ปี แฟนบอลปีศาจแดงก็ต่างลุ้นให้ทางสโมสรประกาศสัญญากับการเซ็นสัญญากับมือกาววัย 27 ปี แถมมีข่าวว่าตัวเขาได้เดินทางไปที่แมนเชสเตอร์ในคืนวันจันทร์นี้แล้วด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดทางโรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นเลย ว่าไม่มีการเดินทางใดๆทั้งสิ้น เพราะนักเตะเองก็ยังอยู่ในเมืองมิลาน ซึ่งทางนี้นะครับทางแมนยูเองได้แสดงความหวังที่จะเซ็นสัญญากับโอนาน่าให้ทันเวลาก่อนที่ทีมจะออกเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ